ค่ะระทึกค่ะพ่อแม่พี่น้องเจจินดาเจอของแปลกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่ามันคืออีหยังเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับเจจิตาครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ
ะ
ค่ะ
มื้อนี้มื้อสันวันดี เป็นมื้อวันครูบาอาจารย์วันพฤหัสเนาะค่ะแม่ออกเพิ่นอุปถากอ่าเพิ่นมาเฮ็ดกับปู่กับย่าเนาะเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาเนาะเพิ่นได้มาเฮ็ดกับปู่กับย่าเพิ่นได้แต่งองค์ทรงเครื่องพ่อปู่แม่ย่างามแฮงพี่น้อง คือกันกับเงินล้านสิแตกอยู่ในนี่แหละพี่น้องแม่นหลังจากนั้นแล้วมันมีปาฏิหาริย์พี่น้อง
ครับ
นี่แหละค่ะ พี่น้องเห็นอีหยังบ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน
ครับครับผม
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ครับคืองู
เป็นหยังน้อค่ะ
ตกใจนำตัวนี้ละพี่น้อง
ครับ
เชิงเทียนพี่น้องบ่แม่นงู
ครับ
มันเป็นงูค่ะพี่น้อง
ครับ
เชิงเทียนมันเป็นปาฏิหาริย์
ครับ
เป็นคือคล้ายๆพญานาคพี่น้อง
ครับ
นี่ค่ะ งามแฮงพี่น้อง แต่ทางนี้หัวเพิ่นนี่มีสองหัวพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะค่ะ อัศจรรย์คักเนาะพี่น้องเนาะ
ครับมีสองหัวครับ
แมนมีสองหัว นี่ล่ะค่ะ โอ้ยเลยว่าเก่าสองมาเฮาสิแตกละหึ
ครับ
พ่อใหญ่บุญพลา
ครับผม
มันคืองามแท้ข้อยตกใจว่าแต่แม่นงูอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย
ครับ
ปาฏิหาริย์คักแน่มื้อนี้เวียงวังปู่เวียงวังย่างามคักงามแน่พี่น้อง
ครับ
มองแน่ปราสาทพระราชวังปู่ย่า
ครับ
ขึ้นเพิ่นสิเอาทรัพย์เอาทองมาให้ลูกให้หลานเนาะงามงามย่าก็งามค่ะพี่น้องปู่ก็รอคักมื้อนี้ค่ะ เพิ่นเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องใหม่ออกพรรษา สง่างามทั้งโอ้ยจะเป็นงามค่ะพี่น้องอะเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันมีปาฏิหาริย์คือเซิงเทียนนี่เป็นพญานาคค่ะพี่น้อง นี่ละค่ายกับงูเลยค่ะ นี่ละค่ะเพิ่นไหลมาจังสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยซองเบิ่งว่าเพิ่นให้เลขตัวใด
ตอนนี้เจ้มักตัวใดครับตามที่เมืองนะครับ
ตามที่เบิ่งก็มัก
ตามตีเลขให้นะครับ
ตามที่เบิ่งนี่เพิ่นก็มีอยู่หัวเพิ่นนี่เพิ่นก็มีสองเนาะค่ะเนาะ
สองเสียน
แม่นสองเสียนค่ะ
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมานี่หัวก็ตีเข้าโกเจ้าของแล้วพี่น้อง
หา
เก้าสองแล้วพี่น้องบ่ได้ตีไปทั้งอื่นนะคะก็ซื้อตัวนี้ล่ะค่ะ
<laughs>
แม่นค่ะ ตีไปไสบ่ได้ก็มักไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเก้าสองสองเก้านำแล้วค่ะ
<laughs>
เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้กับมื้อสันวันดี
ครับ
ได้มาส้มเยี่ยงวังปูญาเลยสวยงามเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามักถ้าชอบก็จัดเอาเนาะค่ะเนาะสิได้มา เฮ็ดมาสร้างนำกันเนาะ
ครับ
อืมมันแปลกประหลาดเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
คุ้มเบิ่งนี่ว่าเพิ่นสิให้เลขตัวใดเนาะเพิ่นคืออาปาฏิหาริย์คักแท้นะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะโอ้ยเอียงไปจังใดก็คือจัง
เนาะแห้งแห้งคือเนาะ
งามแท้เดียวนี่ เฮียงคือแม่พี่น้องคือพญานาคคักแน่ปาฏิหาริย์คักค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาเนาะค่ะเนาะ
คือไหลไปเป็นจังซั่นนั่นไหม
มันคือไหลมาจังซี่
คือไหลมาเป็นแบบนี้ได้ติ
อืม
จ้ะนี่นะในสายตาพี่น้องนั่นสิเห็นตัวเลขตัวใดบ่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดบ่เพิ่นคือเป็นคืองูนี่ค่ะ นี่ค่ะ คิดว่างูนอนอยู่ในนี่ค่ะ
อืมครับ
มันปาฏิหาริย์เป็นจังซั่นเนาะ
ครับ
จ้ะเนาะเอาแล้วแต่สายตาไผสายตามันเด้อพี่น้องเด้อจ้าเบิ่งเพื่อเพิ่นให้เลขเนาะเพราะว่ามันใกล้มื้อแล้วเราต้องติวเข้มพี่น้องอีหยังก็สร้างมันอยู่ในหม่องศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องตีไปก่อนค่ะพี่น้อง
ครับ
แม่นบ่
ครับแต่ว่าไหลคือไหลไปงามแท้ซั่นนี่
อืม นั่นแหละจังว่า เป็นงูเป็นพญานาคเลยตกใจค่ะพี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้เพิ่นดีใจหรือจังไหนเวียงวังเพิ่นงามค่ะ เอาเอาเบิ่ง เอฟ ซี พา เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
หัวได้บัด
เนี่ยค่ะ ปู่ย่าเฮามื้อนี้สง่างามคักงามแน่พุ่นน่ะเพิ่นเปลี่ยนองค์ใหม่เนาะค่ะเนาะงามบ่ค่ะโอ้ยงาม
งามครับ
คือปราสาทพระราชวังเลยค่ะเพิ่นสิย่างมาทางนี้เนาะค่ะเนาะเวลาเพิ่นสิมาโปรยทรัพย์ให้ลูกให้หลานเพิ่นก็สิย่างลงมาเนาะค่ะ
ครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วเฮาต้องสืบเลขแน่นอนค่ะ
ครับ
เฮาต้องได้ทรัพย์ปู่ย่าแน่นอนในงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มาเอาจังซั่นก็ให้ร่ำๆรวยๆเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้มันมีความมันปาฏิหาริย์ก็เลยมาเลยเห็นแล้วตกใจค่ะพี่น้อง
ครับ
ก็เลยชวนทุกคนเบิ่งในเป็นนำกัน
ครับผม
แต่ว่าทุกคนสิเห็นตัวเลขเป็นตัวใดนั่นก็แล้วแต่พิจารณากันเองเนาะ
เห็น ครับผม
แต่ว่าก็มักอยู่แล้วว่าเก้าสองนะคะ <laughs> จ้ะออกบ่ออกบ่รู้คนบอกอยู่บัดดุงค่ะ คนหมุนอยู่บางกอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมักไปแล้วค่ะ
ครับอันนี้เป็นเป็นแนวทาง
มันเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วแต่คนมักคนชอบเนาะ
ครับ
จ้าเอามันหมานลำลำรวยๆเฮงๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับครับ
ค่
ถือเลขเป็น
ครับ
ะ
น้ำกันค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นต้นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิเป็นคือพุ่นน่ะงาเพิ่นเนาะค่ะบ่เคยเห็นแปลกประหลาดที่เคยเห็นต้นไม้มาก่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ยางอ้อมได้แล้วก็เพิ่นก็หากของเพิ่นยังแบบปาฏิหาริย์เลยพี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งไปนำกันเพื่อเพิ่นให้โชคเฮาเนาะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะข้างในนี่ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องคือสิได้สามตัว
ค่ะ
จ้ะ
เป็นทางพี่
แม่น
ทางนี้แล้วก็มาอ้อมไปนี่
เอาไป
นี่คือ
ไปจบแล้ว
นี่ ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวมาทำความสะอาด
โอ้คนนี้เบิดแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อนี่ทางค่ะ ทางเข้าไปค่ะ
ค่ะ
เหมือนไข่บ่ค่ะแม่ต้อย อ๋อทางเนาะค่ะ
กับกับกับแปลกเนาะ
ค่ะ
อยู่อยู่ตรงกลางบ่มีรากเด้
อืม
อ๋อ
ตรงกลางบ่มีราก
สิมีเห็นบ่มีมีขอบทั้งทั้ง อันตรงกลางอะเป็นโพรง ลอดได้
อ๋อ
ตรงนี้เป็นปูพื้นปูนมาเด้ค่ะเนี่ยมันมันหกตอนที่บ่ได้มาดูแล
จ้ะ
ตั้งแต่กี้
อืม
แปลนหมดแปลน
ต้นไม้รอดได้ต้นเนาะเนาะบ่อยู่
แม่นค่ะ ค่ะนี่โพรงตั้งแต่ก่อนตั้งแต่กี้นี่เนาะพี่ต้อยอยากให้มันคือคำชะโนด คิดว่าว่าสิ่งที่ว่าเป็นตาย้าน
เมืองไปเมืองมาคือพญานาคคือมีชีวิตนี่เว้ย
เนาะเอ้าบ่ได้เห็นจักเที่ยเดะว่าต้นไม้เป็นหยัง
บ่ได้สัง
อืม
อืม
อันนี้กันมันสิเป็นคือจั่งอยู่คำชะโนด
มีโค้ง
ค่ะ
มีโค้งมีหยังแต่กี้อั่นพี่ต้อยนี่อันอันมาข่วนออกข่วนออกไปเผาแล้วให้มันสิให้เหลือแต่หากคือจะคำชะโนดนะบัดนี้มันก็มันก็บ่ได้เนาะใบไม้มันหลาย
จ้ะ
เบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟ
บ่ค่อยมีบ่บ่บ่ค่อยได้เข้ามาตอนนี้ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะแต่ก่อนนี่มีตลาดงามงาม
ซี มันก็แปลกประหลาดอีหลีค่ะ คือบ่มีหากนะคะ ตรงนี้เป็นโพรงนะคะ คือถ้ำลอดได้นี่แหละ
บ่ได้มาเห็นจักเที่ยเนาะ
นี่ก็เป็นลายสานกันเลยนะคะ สานกัน
ต้นไม้เนาะ
อืม
เกิดปริศนา ปาฏิหาริย์ต้นไม้เนาะค่ะ
อิหยังหั้น
เนาะค่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะต้นไม้เห็นบ่ค่ะ มีแต่รากเนาะค่ะทั้งใต้ลอดได้แล้วค่ะอยู่ที่ วัดป่าคำชนคำชะโนดสองเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
นี่ก็เป็นต้นเดือเนาะ
เอฟ ซีท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องทองพารวยนะคะ
ก็เป็นโพรงนะคะ
ค่ะช่วงค่ำมาเลยเนาะค่ะ
เริ่มค่ำมาอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาก็มีปาฏิหาริย์เกิดหลายอย่างเนาะค่ะอยู่ที่วัดคำชนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
นี่ก็อยู่วัดคำชนนะคะ
ช่วงแลงเนาะค่ะอยู่ที่วัด
แอดก็ยังบ่ทันหนีไปไสค่ะ ก็ยังอยู่วัดคำชนเหมือนเดิมนะคะคำชะโนดสองนะคะ
กลางเดือนมันหกแท้
เพื่อสิหาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ
หกแท้
แนวทางเด็ดๆนะคะ
เฮ้ยตาบ่มื่นเบิ่งหมอกอย่าง
อันนี้เห็นบ่นี่อันนี้อยู่กลางเดินนี่ก็สมมุติว่าว่าหม้องนี้มันบ่เหมาะสมมันอยู่กลางเดินมัน
ห้องซอยแต่ว่า ผู้ยังตัดว่าเขาตัด
มันตรงนี้ต้องมันต้องแปลนต้องโล่งตัดออกซะเนาะก็สิตัดเด้นี่เห็นบ่ อันนี้คือก็คือแบบว่าเอาไว้ให้เป็นธรรมชาติ
ก็คือเจจินดาแกเห็น
แต่ก่อนนี่อันนี้ให้ตัดอยู่บัดนี้
ปาฏิหาริย์นะคะ
งอกขึ้นมานี่คือพญานาคมากเลย
ก็คือ น้ำตาเทียนนะคะ หรือว่าเชิงเทียนเฮากลายเป็นพญานาคนะคะ ก็บ่รู้รวมตัวกันได้แบบใดนะคะ เพิ่นก็ไอ้นี่มานะคะ แต่ ที่เลขที่เจจินดาเพิ่นมักกะสองเก้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่ดุลพินิจพ่อแม่พี่น้องสิที่สิเห็นนำนะคะ ตอนนี้แอดกะพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งรอบๆนะคะ นี่ที่เพิ่นบอกว่าเป็นวังนะคะ วังของย่านะคะ นี่นะคะ วังของแม่ย่านะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะสองเก้าค่ะสองห้านะคะ ของเจจินดานะคะ ถ้ามักว่ามักอย่างใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อใส่ดุลพินิจในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็สิได้ กลับบ้านละบานค่ำแล้วนะคะ ก็จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องนะคะเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้ รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ